สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้โซพาลูกสาวไปย่างเนาะ เสื้อกะเหลืองพี่น้อง รองเท้ากะเหลือง <laughs> อันที่เป็นสีเหลืองในรองเท้าบ่แม่นรองเท้าโดยตรงนะพี่น้อง มันเป็นจั่งใดล่ะ เขาเอิ้นว่าถุงเท้าสำหรับหุ้มรองเท้า สำหรับบ่ให้เขาเปื้อนนะพี่น้อง สำหรับย่างหน้าฝน คือเหลืองเบิดแท้พี่น้อง ฝรั่งก็สิเบิ่งจะว่าอีหยังวะอันนี้วะ <laughs> โอเค เป็นหยังสิพาหมาไปย่างพี่น้อง เก็บผักบุ้งพร้อม ไปเบิ่งเลยจ้ะ แตงโม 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 แตงโมลูกโตรสหวาน สำหรับประทานกับผู้ใจ โมจินตลามาใหม่ แต่เดี๋ยวที่หน้าแดงสบาย มันมีผู้ชายราคาบ่แพง จ้าพี่น้อง ย่างมาได้ครึ่งทางแล้ว มื้อนี้รู้สึกว่าฝนตก แต่ว่าแบบฝนตกรินแบบบ้านเฮานะแหม เห็นบ่บรรยากาศ เพราะฉะนั้นแล้ว มาอย่าให้เสียเที่ยวพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเก็บผักบุ้งอีกจุดหนึ่งเนาะ ที่อยู่ใกล้บ้านที่ดิวอยู่เนาะ เสร็จพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเฮ็ดยำ บ่เฮ็ดเป็นเมนูสำหรับเอาไปปรุงอาหารแบบสุกพี่น้อง เอาไปเฮ็ดยำเนาะจ้ะ เอาไปเฮ็ดเป็นยำปลาหมึกแหน่ กุ้งแหน่ ไข่เค็มไข่แดงพี่น้อง ลองเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใด เพราะฉะนั้นแล้วชมบรรยากาศไปพร้อมกันพี่น้อง ตั้งใจเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศต่างๆ พี่น้องเบิ่งวิว โอเคจ้ะ จ้าพี่น้อง ถึงแล้วจุดที่คิดว่าจะมาเก็บผักบุ้งเนาะ ส่วนนี้ก็คือติดกับลำธารคือกันพี่น้อง ส่วนผักพวกนี้เนาะ เขาสิเกิดอยู่เลาะข้างริมธารแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย ก็ยอดอวบๆ คือกันพี่น้อง อยู่ในลำธารสวย จ้าพี่น้องเห็นบ่ กล้องอาจสิติดน้ำฝนนิดนึงเนาะ ว่าฝนมันตก เดี๋ยวขอกลับหน้ากล้อง ถึงแล้วพี่น้อง สำหรับจุดที่ว่าดิวสิมาเก็บผักบุ้งเนาะพี่น้อง แค่พอรับประทานแค่มื้อหนึ่งพอพี่น้อง บ่สิเก็บไปหลาย เพราะว่าเดี๋ยวก็เป็นเหี่ยวเสียของถิ่มซื่อๆ พี่น้อง เดี๋ยวขอกลับหน้ากล้องให้เบิ่งแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่เลยพี่น้องเห็นบ่ ยอดอวบๆ พะนั้นเลยจ้ะ ขึ้นอยู่ข้างริมธาร ผักพวกนี้แหละพี่น้อง เขาจะขึ้นอยู่ริมธารแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ อันนี้แบบยอดใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ เริ่มสิยาวแล้วก็มีเห็นบ่ ไอ้ช่วงเนี้ย เขาแบบว่าเริ่มสิกินบ่ได้แล้ว สิแข็ง กินได้ส่วนปลายเนาะ บ่น่าเก็บพี่น้อง ปล่อยให้เขาเฮ็ดพันธุ์ต่อ โซ พี่น้องเอาไปแค่นี้พอเด้อจ้ะ บ่ต้องเอาไปหลายเนาะ แค่ 2 กำพอจ้ะ แต่ขออีกแค่สะออนแม่น้อง ลำใหญ่แฮงเห็นบ่ เนี่ย ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนำกันจ้ะ เนี่ย นี่คือดงผักบุ้งจ้ะ ไปแล้วพี่น้อง อาจสิเก็บผักอย่างอื่นต่อไปอีก เพราะมันมีผักให้เก็บนะพี่น้อง แต่ว่าอาจสิเคยกินแน่ เราบ่เคยกิน แต่อยากลองคือกันพี่น้อง เป็นผักหวาน เขาเอิ้นผักหวาน แต่จริงๆ บ่น่าเป็นผักหวาน มันเป็นคล้ายๆ กับผักเครือนะพี่น้อง ลำธารสวยแฮงพี่น้อง แต่สะออนเนาะ เอามอง เอาเสื่อนอนกินมาลงเนาะ เขาเอิ้นหยังก็โต่งบ้านเฮาอะนะ เฮ้ย เย็น ยังอากาศเย็นๆ อยู่พี่น้อง แต่ว่าเป็นแบบเนี้ย ถ้าหน้าร้อนน่ะ ก็สิมีคนมานั่งแหน่จักหน่อยพี่น้อง ก็สิกินไวน์ เอาไวน์ เอาเบียร์มาแช่ลงในน้ำเนี่ย ก็สิเย็น แล้วเขาก็สินั่งคุยกันตามภาษาวัยรุ่นนะพี่ ผักบุ้งฝรั่งจ้ะ ใส่ลงไปเลยเนาะ น้ำยำก็ง่ายๆ จ้ะ พริก กระเทียม มะนาว น้ำปลา ชูรส หรือจะใส่สูตรอื่นก็ได้เนาะ รากผักชีก็ได้ แล้วแต่คนชอบจ้ะ อันนี้ไม่มีติดตู้เราไม่ใส่ แล้วก็ใส่เป็นผักรวมจ้า หอมแดง มะเขือเทศ แล้วก็เชอรี่ ขึ้นฉ่ายฝรั่งจ้ะ ใส่ลงไปเลยเนาะ เลยจ้ะ คนให้เข้ากันเนาะ เสร็จแล้วเสิร์ฟเลยจ้า จะรออะไรล่ะจ๊ะ เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยำแบบใสๆ อะ บ่แม่นแบบโพดโพเครื่องเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ที่ใส่เพิ่มเติมก็ได้คือผักชีไปเรื่อยพี่น้อง ติวบ่ลงไปเอาข้างล่างมีอยู่เนาะ หน้าตาเห็นบ่ น้ำลายสอเลยจ้ะ ตามด้วยไข่แดงไข่เค็มจ้ะ โรยลงไปเลย เสร็จแล้วดิวใส่นี่เพิ่มจ้า ไข่ปลาคาเวียร์โรยเลยจ้ะ หยา ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ยั่วๆ โอเคจ้ะพี่น้อง <coughs> ดิวกินได้สักพักหนึ่งว่าวิดีโออัดบ่ติดเนาะ ถืกไปกดลบพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวกินให้เบิ่งกันเลย จะมาสรุปรสชาติของเขาให้เบิ่งเนาะ โอเคจ้ะ สำหรับผักบุ้งฝรั่งมาเฮ็ดยำก็โอเคอยู่ ใส่แทนเนื้อบักม่วงก็ได้เนาะ รสชาติเขาสิออกมาเป็นทำนองว่าเปรี้ยวฝาดปนๆ กัน แล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขา ถ้าเราไปใส่แกงเฮ็ดตามอาหารต่างๆ ปรุงสุกเนาะ เขาโดนความร้อนแล้วสิบ่มีรสฝาด สิมีแต่รสเปรี้ยวจี๊ดเลยพี่น้อง สำหรับว่าเมนูนี้ก็โอเคอยู่พี่น้อง ยำผักบุ้งฝรั่งจ้ะ ถ้าเกิดว่ามักฝากกดไลค์กดตาม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยเด้อจ้ะ เผ็ด <laughs> ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ